บุญให้ขนุนใหญ่เลยให้ถอยไม่ยอมถอยสักครั้งเลยขนุนนี่ โอ้เต็มมากเลย ตึงเลย อยู่ในป่าเราต้องมีความระมัดระ ระมัดระวังนะคะแม่แม่สิ ขนุนนี้อยู่ป่าต้องใส่ปลอกขาตลอดนะคะนี่ มีมีเจ๊พรทิพย์เท่านั้นที่ไม่ได้ใส่ปลอกขากับเขานะคะแล้วก็พี่ใหญ่ตกมัน ใส่ปลอกขาไม่ทัน แต่สำหรับช้างพลายนี้ถ้ามาอยู่ป่านี้ใส่ปลอก ใส่ปลอกทุกเชือกนะคะใส่ปลอกนี้ก็คือหมายถึงว่าผูกสองขาหน้านะคะผูกสองขาหน้าทุกเชือกสำหรับช้างพลาย ถ้าเป็นช้างพังนี้เป็นบางเชือกที่ใส่ปลอกขา ไม่ทุกเชือกเสมอไปสำหรับช้างพัง ใส่ปลอกขาก็ดีเหมือนกันนะคะเวลาเผื่อว่าเขาหลุดอะไรอย่างนี้เขาจะได้เดินเดินเดินไปไหนมาไหนไม่เร็ว ใส่ปลอกขาข้อดีของการใส่ปลอกขาแล้วก็เวลาช้าง ตกมันหรืออะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่ อ่าเซฟตัวเองได้ด้วยเพราะว่าเขาติดอยู่ที่ปลอกขา เอาขนุนไปไหนเนาะ แต่ก่อน บรรพบุรุษของแม่ควานนี้เขาเคยเลี้ยงช้างนะคะแม่สีตอนนั้นแม่ควานยังเด็กยังจำความได้ อ่า ช่วงนั้นพ่อ อ่าคุณตาเนาะคุณตาเคยเอาช้างไปผูกไว้ที่น้ำชี ที่น้ำชี แล้วก็เคยเอาช้างไป อ่าไปอยู่สวนแถวนครปฐมนะคะนี่ สวนสามพราน ตอนช่วงปิดเทอมก็ ไปอยู่กับพ่ออยู่ที่นครปฐม ไปอยู่กับพ่อแล้วก็ไปอยู่กับปู ที่นครปฐม สวนสามพราน ไปไม่อยากไปหรอกเขาใช้ให้เก็บขี้ช้างนะคะตอนเช้า โอ้ยตอนนั้นไม่เคยเก็บ ไม่เคยเก็บขี้ช้างเนอะมันเป็นอะไรที่เหม็นมากทั้งเยี่ยวทั้งอึ เหม็นมากเหม็นมาก ใส่ไปเอาแม่วาดไอ้สงสัยไปเอาเจ๊ตุ้ยนุ้ยมาแน่นอนเลย มาต้อนให้ขนุนมาอาบน้ำ อนายอนาย อนายเอาแล้วครับอนายเอาแล้วครับอนายบรรเลงแล้ว เป็นช้างที่รักสะอาดนะคะโคลนไม่เล่นเล่นแต่น้ำอย่างเดียวโคลนไม่เล่น อากาศจะร้อนขนาดไหนโคลนผมไม่เล่นครับ ไม่ต้องไล่ผมลงโคลนผมไม่เล่น เล่นน้ำอย่างเดียว เออหลังเต็มมากเลยดูท้องกลางมากขนุน อีจะครบหนึ่งปีแล้วสำหรับขนุนมาอยู่กับครอบครัวของเรานะคะนี่ ยี่สิบหกพฤษภาหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ต้องถาม เอฟ ซี ตัวยงนะคะนี่ <laughs> จำจำได้ แต่สำหรับเจ้าของนี่จำไม่ได้เออ ยี่สิบห้ายี่สิบหกหรือเปล่านะนี่สองวันนี่เลยนี่ ไม่ยี่สิบห้าไม่ยี่สิบหกก็ยี่สิบเจ็ดอยู่ประมาณนี้เลยนี่ จะครบปีแล้วสำหรับขนุน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา บุญบั้งไฟเดือนหก นั่น พรทิพย์มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมขนุนบอกแล้วว่าอย่าขึ้นไป ถอยมาถอยเห็นไหมขนุนเอ้ย ปถอยแล้วขนุนขึ้นไปเสย อนายขึ้นไปเฉยเลย หูชาเด้ออนายเด้อ ไปหาแม่วาดเด้อ แม่วาดเอาจริงเด้อจะโบกให้ เจตุยนุ้ยมาแล้วนั่น โบกสักครั้งสิตุยนุ้ยทำไมมันพูดยากแต่อนุนเนี่ย ไปแล้วฟังซะที่ไหนขนุนนี่ โอ้ยขนาดยืนตากแดดอย่างนี้ยังง่วงนอนได้งึดหลาย งึดตัวเองเลย โอ้ย ง่วงนอนเฉย อ่ะมาเมื่อกี้ทำไมไม่ลอยน้ำไปฝั่งนู้นเลยยังจะเดินกลับไปเอาพรทิพย์อีกโอ้ยขวานโอ๊ตนี่ นี่ยังไงก็จะเอาพรทิพย์มาอยู่แล้ว เออแปลกคน เขาคงคิดของเขาไว้แล้วแหละ วันนี้เรามาเป็นคู่นะคะวันนี้เราใส่เสื้อคู่มาวันนี้ อืม อ่าเอาเจตุ้ยนุ้ยมาล่อแล้ว โอ้ย เย็นสบายเลยช้างนี่ คอยงึดกระเป๋าเจ้านี่นะเจ้าบ่ฝากไว้น้ำข่อยนี่กระเป๋านี่งึดอีหลี นะ ใครได้เล่นน้ำแล้วหาปลายปีนเขาเลยได้นี้โอ้ไปเอาไม้วาดมาอีก จะย้ายทั้งสามเชือกเลยบ่นี่ เออไม่เอ้ยอ่อนไม้วาดอีกแล้ว อานาย อย่าไปหาทำคนท้องเด้ออนายเด้อบาปได้อนาย โอ้ย เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพรทิพย์กดลงน้ำเลยฮะเรื่องแล้วเจ้าดิ ถ้าพรทิพย์กดลงน้ำเลย นู่นนู่นอนายเอาแล้วอนายอนายเล่นแล้วอนาย ขนุนเขาไม่รู้นะคะว่าพรทิพย์ทอง ช้างเด็กเขาไม่รู้ ถ้าเป็นเหมือนไพโคกอะไรอย่างนี้เหมือนพี่ใหญ่อย่างนี้เขาจะรู้นะคะนี่ แต่สำหรับ ขนุนไม่รู้หรอกว่าเจ๊ตั้งท้องอยู่ ไอ้จีน่าแน่จีน่าแน่ คนมันพากันขามมาทางนี้ ถอย ถอย เอ๊ะ พรทิพย์จะหนีขนุนนี่ ถอยพรทิพย์ถอย ฮี ถอยเหมืองเหมือง ถอยเลย ถอยกี่เมือง บ่ผูกสร้างไว้เฮ้ยถอยพรทิพย์ถอย เพียด เอ๊ะเนาะ ไอ้จีน่าไปนะฮะ เอ๊ะ ถอยถอย จะหนีขนุนพรทิพย์นี่ ถอยกี่เมืองเมือง เอ๊ะ จะให้พรทิพย์นอนนี่ขนุนนี่ ถอยพรทิพย์ถอยถอย ไอ้สร้างเทบอกกี่ฮะ ถอย มาแล้ว